สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Just Talk บันเทิงอ่าวันนี้นะคะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นประเด็นดาราเลิกกันนะคะ เฮ้ย เป็นคู่ของใครล่ะ แล้วเขาเลิกกันจริงหรือเปล่านะคะ อ่ะ ก็มาฟังกันเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่านะคะ กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีเลยนะคะสำหรับข่าวลือของ หนุ่มเคลลี่นะคะ กับรักร้าวของคู่สามีภรรยาที่เพิ่งจะเริ่มต้นชีวิตคู่เพียงไม่กี่ปีนะคะ อย่างเคลลี่ธนะพัฒน์และสาวนายชนุตตานะคะ ซึ่งหลังจากมีชาวเน็ตเนี่ยเขาแอบสังเกตเห็นว่าตลอดระยะเวลา สาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะไม่มีรูปถ่ายร่วมเฟรมของทั้งคู่โพสต์ลงโซเชียลเลยนะคะ หรือเรียกได้ว่าก็รูปคู่นั่นเองนะคะ ซึ่ง สาม เดือนกว่าแล้วที่ทั้งคู่เนี่ยไม่มีรูปคู่เลย ซึ่งทำให้คนเนี่ยก็สงสัยว่าเฮ้ยเลิกกันจริงหรือเปล่า หรือว่ายังไงนะคะ เพราะว่าตลอดมาเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็จะโพสต์โมเมนต์หวานๆตามภาษาคู่สามีภรรยาเนี่ยผ่านสื่อ Instagram Facebook ต่างๆบ่อยๆนะคะ ซึ่งแคลลี่เนี่ยแล้วก็สาวนายเนี่ยภรรยาของเขาเนี่ยก็แต่งงานเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ และก็ทั้งคู่เนี่ยมีอายุห่างกันถึง ยี่สิบสอง ปีเลยนะ โอ้โห เรียกได้ว่าห่างกันมากพอสมควรเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นประเด็นที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยเลิกกันเพราะว่าอายุห่างกันความคิดไม่เหมือนกันหรือเปล่านะคะ อ่ะ แล้วก็เมื่อเราลองย้อนไปนะคะ ส่อง Facebook ของสาวนายเนี่ยก็พบว่าเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ เธอเนี่ยได้แชร์ข้อความเศร้านะคะ ก่อนวันแห่งความรักก็คือวันพอวันที่ สิบสาม วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็คือวันวาเลนไทน์ใช่ไหม แต่ว่าเธอเนี่ยแชร์ข้อความนี้ก่อนวันแห่งความรักก็คือวันที่ สิบสาม นะคะ ข้อความก็ประมาณว่านะคะ เราทุกคนคู่ควรกับคนที่เรารักคนเดียว เลือกเราคนเดียวไม่ว่าจะเมื่อไหร่อย่างไร อ่ะ อันนี้เป็นข้อความแรกนะคะ ถัดมาเนี่ยก็เป็นประมาณว่าความรักควรจะทำให้เรารู้สึกปลอดภัย เป็นที่รักที่ต้องการไม่ใช่รู้สึกสิ้นหวังหรือไร้ค่าจำไว้ และโพสต์เพลงเศร้าพร้อมกับไอคอนอีโมจินะคะ รูปหัวใจสีดำเรื่อยมานะคะ จนทำให้เพื่อนๆของเธอใน Facebook เนี่ยก็ต่างคอมเมนต์ถามเป็นห่วงนะคะ ว่าเอ้ยนายยังโอเคอยู่ไหม แต่เจ้าตัวเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรเลยนะคะ ซึ่งข้อความดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้เราคิดว่าเฮ้ย คือดูมีความเศร้านะ ทั้งๆที่เพิ่งแต่งงานได้ไม่นานแล้วเธอเนี่ยก็มีสามีเป็นหนุ่มแคลลี่นั่นเองนะคะ ซึ่งและทีนี้เนี่ยตามข่าวเนี่ยก็บอกว่าคนใกล้ชิดของนักแสดงหนุ่มอย่างแคลลี่เนี่ยเขาก็ได้ออกมายืนยันว่าทั้งคู่ได้แยกกันอยู่นะคะ มาสักพักใหญ่แล้ว แล้วก็โดยทางฝ่ายชายเนี่ยเขาก็ย้ายออกมานะคะ ในตอนนี้เนี่ยแคลลี่เนี่ยเขาก็ยังทำงานปกติดีนะคะ ส่วนสภาพจิตใจของฝ่ายชายแคลลี่เนี่ยเขาก็อยู่ในระยะที่ทำใจ และเมื่อพร้อมออกมาเปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้น เขาก็จะออกมานะคะ ซึ่งตอนนี้เขายังไม่ได้ออกมาใช่ไหม ซึ่งรายละเอียดความรักของระหว่างเคลลี่และสาวนายเนี่ย ตอนนี้คือจะเป็นข้อเท็จจริงอย่างไรเนี่ย ทางเราต้องรอฟังแถลงการของทั้งคู่นะคะ ซึ่งถ้าในความคิดเห็นของเรานะคะ ก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนสองคนใช่ไหม แล้วเขาเลือกที่จะใช้ชีวิตร่วมร่วมกันแล้ว เขาอาจจะอยู่ด้วยกันได้หรือไม่ได้เนี่ย เราก็จะต้องรอฟังข่าวแล้วก็เคารพการตัดสินใจของทั้งคู่นะคะ ซึ่งถ้าเป็นยังไงเนี่ยทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่เลยนะคะ ทั้งเคลลี่แล้วก็สาวนายด้วยนะ แล้วก็วันนี้นะคะ Just Talk บันเทิงเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่นะ บ๊ายบาย